ขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว
ขอเสียงกรีดให้คุยหน่อยครับ
กรี๊ดกรี๊ด
ขอเสียงกรีดให้คอคุยหน่อย โอ้คน ไม่คิดว่าคนสุรินทร์ไม่คิดว่าคนสุรินทร์จะชอบคง
จะชอบคุยขนาดนี้ครับ
คุยขนาดนี้ครับผม
อ่ะอย่างนี้ครับ
ครับผม
อยู่ อยู่ที่ไหนกันบ้างครับอยู่อำเภอไหนกันบ้างครับ
ปราสาทปราสาท
ปราสาทครับ กาบเชิงครับ จอมพระ อ่าจอมพระอยู่โน่น ท่าตูม
สังขะสังขะ
รัตนบุรี อยู่ที่ไหนกันแน่น่ะ
คนทุกที่
อำเภออะไรอีกอะ
เออผมก็ลืมครับ
อะ
เมืองสุรินทร์เมืองสุรินทร์ เมืองสุรินทร์เมืองสุรินทร์
ลำดวนลำดวนลำดวน ไปทางเหนือมีอะไรบ้างอะ
โนนอะไร
โนนนาราย อำเภอที่หมาเมิน
ผมว่าอย่าไปไล่เลยกว่าจะครบกันทั้งคืนแล้วครับวันนี้ครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าขอเสียงคนสุรินทร์ดีกว่าครับ
ขอเสียงคนสุรินทร์หน่อยเร็ว อ่ะวันนี้ครับผมขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการร็อกของคอยครับเรา ทัวร์คอนเสิร์ต ยาวพอสมควรครับแล้วเดินทางมาไกลพอสมควร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นฝั่งกัมพูชาผมพนมเปญผมอะไรผม ภาค วันนี้ขอบคุณทางทีมงานของของร็อกคงคอยครับ
ครับ
ก็ ด้วยที่ร็อกคงคอยมันบังเอิญที่ผมไม่รู้นะ
ครับ
ว่า มันบังเอิญว่ามี เก้าชีวิตแมวเก้าชีวิตที่จะเกิดขึ้นตรงนี้มีน้อยมากครับ
ใช่ครับ ชีวิตที่สองที่สามนี่ระบือว่าคงเคยตายไปแล้วครับ
ก็นั่นแหละ
แต่ก็ยังรอดยังอยู่
แต่ ไอ้คุยเนี่ยตายไปแล้ว แต่คงคุยยังอยู่ครับพี่น้องครับ ไหนใครยังไม่มีแฟนครับยกมือครับ